ลักษณ์ของตำรวจฝ่าฝืนจัดหนักเจอทั้งวินัย อาญา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจมีหนังสือบันทึกข้อความด่วนที่สุดที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผู้บัญชาการ สี่สิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เรื่องกำชับการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชนถึงรองผบ.ตำรวจและจตช.ผู้ช่วยผบ.ตำรวจและรองจตช.ผบช.หรือตำแหน่งเทียบเทียบเท่และผบก.หรือตำแหน่งเทียบเท่าใจความว่าด้วยปรากฏมีเหตุการณ์ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจจากการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์ของข้าราชการตำรวจซึ่งอาจสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือคลุมเครือในประเด็นต่างๆต่อประชาชนและสังคมมากยิ่งขึ้น อันเกิดจากข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรือไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างครบถ้วนเนื่องด้วยมีกระบวนการขั้นตอนหรือข้อจำกัดทางกฎหมายระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นต้น อีกทั้งในบางประเด็นมิได้มีความจำเป็นหรือเกิดประโยชน์สาธารณะหรือเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานตามภารกิจของตำรวจแต่อย่างใดซึ่งตำรวจมีระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ สามสิบ การปฏิบัติเกี่ยวกับการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชนและการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลง สิบเอ็ด มีนาคม ห้าสิบหก ให้ข้าราชการตำรวจถือปฏิบัติไว้แล้วเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและเป็นแนวทางการปฏิบัติเดียวกันของการพิจารณาในการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์ จึงกำชับดังนี้ หนึ่ง ให้ปฏิบัติตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ สามสิบ ดังกล่าวข้างตันอย่างเคร่งครัดและให้ใช้วิจารณญาณประกอบดุลยพินิจที่มีพื้นฐานบนประโยชน์สาธารณะและภาพลักษณ์ขององค์กรเป็นสำคัญไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะของการบ่อนทำลายหรือมุ่งที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์หรือกระแสสังคมเพื่อบั่นทอนภาพลักษณ์หรือการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจหรือสร้างสภาวะเกื้อกูลเพื่อประโยชน์ส่วนตน สอง การให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์กรณีเหตุที่เกิดหรือประเด็นข้อพิพาทข้อสงสัยในการปฏิบัติงานระหว่างหน่วยงานของตำรวจหรือข้าราชการตำรวจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือมากกว่านั้นให้ผู้ได้รับแต่งตั้งหรือรับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยงานให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นโฆษกของหน่วยงานเป็นผู้ให้ข่าวตามหน้าที่รับผิดชอบโดยเฉพาะกรณีเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือคดีอาญาสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจในวงกว้างและอาจส่งผลกระทบต่อตำรวจและให้ถือปฏิบัติตามสั่งการวัตรด่วนที่สุดที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สปกตำรวจ เก้าสิบเอ็ด ลง เจ็ด มิถุนายน หกสิบ ทั้งนี้หากพบการกระทำฝ่าฝืนในเรื่องที่กำชับไว้ดังกล่าวอันมีลักษณะเข้าข่ายของการกระทำที่เป็นความผิดวินัยหรืออาญาจะพิจารณาดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไปเพื่อถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจ แปด คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันมินนี่มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากตำแหน่งเดิมและมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนในตำแหน่งต่างๆรวม สิบเอ็ด ราย พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากกรณีคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ที่มีข้าราชการตำรวจแปดนายตกเป็นผู้ต้องหาและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามคำร้องขอของอัยการขอให้กำหนดมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนหนึ่งที่เข้าไปให้คำแนะนำสืบสวนสอบสวนคดีดังกล่าวนั้นล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามในคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หาติที่ หนึ่งศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องให้ข้าราชการตำรวจช่วยราชการและรักษาราชการแทนตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งที่ ห้าสี่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ข้าราชการตำรวจจำนวน แปด รายปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักพนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเหตุกรณีที่มีข้าราชการตำรวจถูกดำเนินคดีในการกระทำความผิดอาญาหากปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเดิมอาจเกิดความเสียหายต่อทางราชการนั้น เนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับรายงานกรณีที่ข้าราชการตำรวจดังกล่าวซึ่งอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีในการกระทำความผิดอาญามีพฤติการไม่เหมาะสมกับเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการให้คำแนะนำปรึกษาการสอบสวนคดีนี้และขัดขวางกระบวนการสืบสวนสอบสวนทำให้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและการอำนวยความยุติธรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยหากให้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเดิมอาจก่อให้เกิดความเสียหายประกอบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งที่ เก้าสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่ข้าราชการตำรวจดังกล่าวมีกรณีกล่าวหาหรือเป็นที่สงสัยว่ากระทำผิดวินัย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและให้การดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมทั้งเพื่อมิให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หกสิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยห้า แห่งงพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปช่วยราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงให้ข้าราชการตำรวจช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาคารหนึ่งชั้น ยี่สิบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายและให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนในตำแหน่งต่างๆรวมจำนวน สิบเอ็ด รายทั้งนี้ให้ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติควบคุมดูแลการปฏิบัติของข้าราชการตำรวจที่ช่วยราชการพร้อมทั้งกำชับการปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสมต่อไป